สวัสดีทุกคน ทำข้าวผัดไข่กินเพื่อนๆมาเด้อมากินข้าวด้วยกันนะ คุณเทคไปกัดไอ้นั่นทำไม ไปกัดไอ้เข็มขัดพี่พริกไทยทำไม ถ้านั่งลำยองมากเลย มาทุกคนมากินข้าวกัน ข้าวผัดไข่ ผัดเองนะจ๊ะ สีสันน่ากินไหมเพื่อนๆใส่ซีอิ๊วดำไปหน่อยนึง ถ้านั่งก็ลำยองนิดหนึ่งเด้อ อากาศร้อนมากเพื่อนๆ อากาศร้อนมาก ผัดใหม่ๆร้อนๆเลย มะนาวช่วงนี้แพงหากินยาก ยายสวยเอามาให้แต่ว่าน้ำไม่ค่อยมี เป็นคนชอบกินอะไรแบบ เปรี้ยวๆ มะนาว ของลูกไอ้มะนาวตัวเองก็ปลูกแต่ว่ามันยังไม่ มันยังยังเล็กอยู่อ่ะจะเป็นมะนาวไร้เม็ดนะที่ปลูกอ่ะพัน ไว้ข้างปลูกอ่ะกำลังออกออกลูกเพื่อนๆดกด้วย เป็นคนชอบกินอะไรเปรี้ยวๆ ทิ้งออกไปห่างๆแม่แม่บอกว่าอยากเข้าบ้านไง หมามันชอบเข้ามาในบ้านเพื่อน พูดไม่ฟังต้องใช้ไม้เรียวตี คือไม่กลัวด้วย หมาเด็กมันจะไม่กลัวอะไรเลย ตีไหมแม่ตีไหมมันอยู่ข้างๆอยู่ข้างล่าง มันเข้าไปในห้องนอนแม่เลย ไม่ใส่ ข้าวผัดไข่ ไม่ใส่ผงชูรสนะเพื่อนๆใส่แต่น้ำปลา ใส่น้ำปลาพริกไทยแค่นั้นเองเป็นคนที่ใส่ชูรสน้อยมาก ทำกับข้าว ปกติจะไม่ค่อยอยากใส่น้ำตาลด้วยแต่ทีนี้ <coughs> ซีอิ๊วขาวหมด ไม่ได้ซื้อ ยังไม่มีตังค์ซื้อนั่นแหละซีอิ๊วขาวก็แพงนะขวดหนึ่งห้าสิบหกสิบบาท ใส่หน่อไม้ต้มต้มเอง หน่อไม้ต้มเองหน่อไม้ไร่ หน่อยนึง ทำซะเยอะจ้ะ กินหมดไหม จะกินหมดหรือเปล่า